สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ rollercoin เล่นเกมได้เงินจริงนะ เกมขุดเหรียญนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามสิบแปด นะ ก็ อี พี ที่สามสิบเจ็ด เนี่ย เราก็กำลังจะขุด อ่า คือประกอบเครื่องขุด จี สาม นะ อ่า จี สาม เป็น จี สี่ นะ อ่า แต่เมื่อคืนเนี่ยผมได้เครื่องขุด จี หนึ่ง มาอีกหนึ่งเครื่องนะ ใช้แต้มหมื่นแต้มนะ แล้ววันนี้ก็มีเครื่องขุด จริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เครื่องขุด เครื่องขุด Merry Dancer นะ ใช้ สามหมื่น แต้ม ไม่รู้จะทันไหมนะ อ่ะ มาดูกันนะ อ่ะ ไปดูกันนะครับ อ่า ก็จริงๆเนี่ยผมก็โอ้ประกอบเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะฮะ ได้ จี หนึ่ง มาอีกหนึ่งเครื่องนะ จริงๆผมก็ นี่นะ จะประกอบ จี หนึ่ง เป็นเลเวลสามอยู่นะ จะประกอบเครื่องขุด จี หนึ่ง เป็นเลเวลสามอยู่นะ แต่เมื่อคืนก็ได้ จี หนึ่ง มาอีกหนึ่งเครื่องนะ ที่เป็นเลเวลสองนะ ก็เลยตอนนี้ก็จะมีเครื่องขุดที่เป็น จี หนึ่ง เลเวลสอง เป็นสามเครื่องนะ อ่า <laughs> มาช้าจังงั้นเราก็ไม่ต้องบอกเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ยังขาดอีก เออ เยอะอยู่เลยนะ น่าจะสี่วันนะ กว่าจะได้นะ ช่วงนี้กำลังขุดผมก็ตกนะ เพราะผมก็ทำหลายคลิปหลายเกมนะ ก็เดี๋ยวรอประกอบ เอ่อ จี หนึ่ง เป็น จี สาม ใช่ไหม อ่า จี สาม จี หนึ่ง เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเราประกอบไปเลเวลสามอีกตัวปุ๊บ แล้วเราก็ประกอบ จี สี่ เลยนะ อ่า นะครับ แต่กิจกรรมใหม่เนี่ย เครื่อง อ่า Primary Dancer เนี่ย ไม่น่าจะได้นะ อ่า แรงขุดมัน ยี่สิบสอง แต่มันเหลือเวลา หนึ่ง วันน่าจะไม่ทันนะ ผมต้อง สามหมื่น เดี๋ยว หนึ่ง วันเนี่ย ผมน่าจะทำได้เต็มที่ หมื่นห้าพัน นะ สามหมื่น น่าจะ ทำไม่ไหวนะ เพราะว่าผมซีซั่นนี้ผมก็ได้ ไอตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นแลกทีละหมื่น ทีละหมื่นนะ อ่า แล้วก็พวกนี้นะ ก็เลยตัวนี้น่าจะแลกไม่ไหวนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเรารอกิจกรรมอื่น ตอนนี้ก็กิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักก็ ไอตัวนี้นะ ตอนนี้ก็ผ่านมาถึงตรง ตรงนี้นะ ผมรอฟรีอยู่ตรงที่เลเวลสิบ เออไม่ใช่ รอฟรีอยู่ตรงเครื่องบินนะ อ่า ตอนนี้ถึงเลเวลเก้านะ ไอ้พวกนี้ผมจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันเราต้องซื้อแพ็กเกจนะ พวกผมจะได้พวกฟรีฟรีฟรีพวกเครื่องบินเนี่ย รอเครื่องบินนะ แล้วก็รอไอ้ตัวนี้นะอีกทีนะ ก็จะประมาณนี้แผนการที่เราจะขุดนะ อ่า แต่ตอนนี้ก็ อ่า ด็อกคอยไม่รู้ใครขุดให้ผมนะ ผมก็ได้สิบเก้าเหรียญ ก็สะสมไปเรื่อย เดี๋ยวสักร้อยนึงจะถอนออกเอาไปเทรดมาจิ้นเหมือนเดิมนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ แผนนะ แผน ประกอบ จี หนึ่ง นะ เหมือนเดิม โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปเนี่ยก็จะมีลิงก์สมัครนะครับอ่าลิงก์ rollercoin นะอ่านขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครการดันเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงนะยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน สามสิบ นาทีนะครับเปิดมา ห้า ปีนะใครสนใจก็สมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองของโลกต้นน้ำเปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครและเทรดดูนะ KuCoin ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา สี่ ปี Gate dot io ก็เปิดมาเกิด สิบ ปีมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ เค วี Coin ก็มาฟาร์มได้นะฟาร์มได้หลายเหรียญด้วยนะ L-Bank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะเปิดมา แปด ปีสายเกม Roblox นะ rollercoin เล่นเกมได้เงินจริงนะครับคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณาการดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย